ในขณะที่กูไม่มีคอนเทนต์นั้นจู่ๆเกมมันก็เปิดให้เล่นจูจูสึ แล้วเราจะเล่นสายนี้เอา สายผีหลอกวิญญาณโหลดตบทีเดียวตาย อย่างนี้ต้องเตรียมเรียกนกเลยครับผมนี่ เฮ้ยแกคิดจะทำอะไรนะเอาละได้เวลาแล้ว อ้าวมันไปไหนอะ ไปแล้วนกอีก๋อยปุ้งปุ้งเรียบร้อยตูมตายห่าเฮ้อเฮ้อมาไปตีเออไส้เดือนสีพาสเทลกันดีกว่า มาตีตีตีสายนี้ข้อเสียคือฟาร์มช้าครับผม มีแต่ damage ไม่มีการตีไวเลย ใน เอาเฮ้ยมันไปตี creep โอ้โหสนุกสนานเลยกู auto ตี กูเชื่อแล้วว่าเกมมึงใกล้จริง โอ้ ฉันมาแล้วย่าเอ้ยโอ้เอา เอ้ยโป้ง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 อ้าอ้า อ้า ไปเลยอาจารย์โกโจปัดเป่าอีหมาแกปัดเป่าปัดเป่าปัดเป่าเป่าเป่า อุ้ยมูราสกิโด แค่หมาตัวเดียวมึงต้องยิงมูราสกิเลยเหรอวะ โอ้ชิบหายแล้วเลนบนเลนบนกำลังเกิด fighting กำลังเกิดไฟโจ ฉันต้องมาช่วยทุกคน อ้าวไอ้เหี้ยกูก็นึกว่าจะคิวแก๊กได้ชิบหายโดนแก๊กตีตาย เออแกจะหนีไปไหน โป้ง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 อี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 ตายแล้ว อ้าว เอ้ย อย่างนี้กูตัวสั่นเลย นี่เตรียมมโหฬากา เฮ้ย เออเออมาดิมาดิมาดิ ไปเลยทุกคนฉันเชื่อว่าทุกคนทำได้เอออย่างนั้นแดะอย่างนั้นแดะทาร่าทาร่าเออทูเลนเอ้ยไม่ใช่โกโจช่วยช่วย <coughs> ช่วยกูด้วย ช่วยทาร่าตีก่อนก็ได้มั้งไอ้เหี้ย สวยลาวิวยิงได้สวย นะคุณใส่ระดับพิเศษ เจอหน้าใครควรสองทีตายหาแน่นอน ว้าย อุ้ยอาจารย์โกโจตอนนี้กู แรงมากๆตอนแรกโดนผนึกไงเออ แล้วทำไมกูตีแต่แก๊กเนี่ยอ๋อกูโดนดูดอีกอีชิบหาย ดูการตั้งค่าสิ เปอร์เซ็นต์ เอช พี ต่ำสุด กูว่าแก๊กนี่มัน เอช พี ต่ำสุดในทีมจริงเหรอวะเนี่ย ทำลายล้างทำลายล้างเอออสังหาริมทรัพย์เออแตกซะพวกมึงอะ แล้วใครโดนดูดอยู่วะนะ
เย้แล้วก็เป็นอีกครั้งที่เราชนะได้
และ RoV นั้นยังมีแจกอีกหนึ่งร้อยคูปองสามารถเล่นได้ถึงสิบเกมเล่นหนึ่งเกมเนี่ยเราจะได้สิบคูปองผมพอเล่นครบสิบเกมเราจะได้ร้อยคูปอง และเขาให้ทำได้สองวันหรือก็คือสองร้อยคูปอง แต่เป็นคูปองแบบ limited นะจ๊ะไม่ใช่คูปองแบบคูปองถาวร